สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ของเรากันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เจ้ขอนำเสนอ 20 อันดับการ์ตูนบาร์บี้ในตำนาน ที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขกันในแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิง แต่จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้น เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ อันดับที่ 1 Barbie in the Nutcracker ปี 2001 ในเรื่องนี้เล่าถึงคาราที่ได้รับตุ๊กตานัทแคคเกอร์ในวันคริสต์มาส แต่แล้วตอนกลางคืนตุ๊กตานัทแคคเกอร์กลับมีชีวิตและกำลังต่อสู้กับกองทัพราชาหนู คาราเข้าไปช่วยจนโดนสาปให้เหลือตัวจิ๋ว เลยเกิดการเดินทางผจญภัยระหว่างเธอและนัทแคคเกอร์เพื่อตามหาเจ้าหญิงชูการ์ปลัมที่เชื่อว่าจะช่วยถอนคำสาปได้ เรื่องราวจะสุดป่วนแค่ไหน สามารถรับชมต่อได้ใน Barbie in the Nutcracker อันดับที่ 2 บาร์บี้เจ้าหญิงราพันเซล ปี 2002 ในเรื่องนี้เล่าถึงราพันเซลหญิงสาวผมยาวสลวย รักการวาดรูป เธอถูกขังอยู่ในคฤหาสน์ลับในป่าลึกมีทั้งกำแพงวิเศษและมังกรป้องกันไม่ให้ใครได้เข้ามา เธอต้องรับใช้โกเทนแม่มดใจร้าย มีแค่โฮบี้กระต่ายน้อยและเพเนโลปี้มังกรสุดน่ารักเป็นเพื่อน จนวันหนึ่งชั้นใต้ดินลับบังเอิญเปิดออก ทำให้เธอได้เบาะแสเกี่ยวกับพ่อแม่ผ่านแปรงผม และทางเชื่อมต่อกับหมู่บ้านจนได้ไปเจอเจ้าชายจนตกหลุมรักกัน โกเทนรู้ก็โกรธมากเสกให้ห้องของราพันเซลเป็นหอคอยสูงไม่มีทางออกมีแต่หน้าต่าง ราพันเซลเสียใจมากแต่แล้วแปรงผมนั้นก็กลายเป็นพู่กันวิเศษที่จะพาเธอไปที่ไหนก็ได้จนนำไปสู่ความจริงเกี่ยวกับตัวเธอ สามารถรับชมต่อได้ในบาร์บี้เจ้าหญิงราพันเซล อันดับที่ 3 บาร์บี้เจ้าหญิงแห่งสวอนเลค ปี 2003 ในเรื่องนี้เล่าถึงโอเดตที่หลงเข้ามาที่ป่าอาถรรพ์และถูกสาปให้กลายเป็นหงส์ ราชินีนางฟ้าทำได้แค่ช่วยให้เธอกลายเป็นหงส์ในตอนเช้า และคืนร่างในตอนกลางคืน โอเดตเป็นผู้ที่ปลดปล่อยคริสตัลมนตราตามคำทำนาย เป็นคนที่จะสามารถสู้กับพ่อมดใจร้ายได้ และทางเดียวที่จะล้างคำสาปได้คือรักแท้ สามารถรับชมต่อได้ที่บาร์บี้เจ้าหญิงแห่งสวอนเลค อันดับที่ 4 เจ้าหญิงบาร์บี้และสาวผู้ยากไร้ ปี 2004 ในเรื่องนี้เล่าถึงสองสาวที่หน้าตาเหมือนกันอย่างกับฝาแฝด แต่มีโชคชะตาที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง คนหนึ่งแอนนาลิสเป็นถึงเจ้าหญิงของอาณาจักร ส่วนเอริก้าเป็นเพียงสาวชาวบ้านต้องเย็บผ้าเพื่อใช้หนี้ ทั้งคู่บังเอิญเจอกันและมีความรู้สึกถึงความเหมือนกันบางอย่างคือ พวกเธออยากใช้ชีวิตในแบบที่อยากจะเป็นแต่ด้วยภาระหน้าที่ที่ทำให้ตามฝันไม่ได้ วันหนึ่งแอนนาลิสหายตัวไป เอริก้าจึงต้องปลอมตัวเพื่อสืบหาเบื้องหลังนี้ สามารถรับชมต่อได้ในเจ้าหญิงบาร์บี้และสาวผู้ยากไร้ อันดับที่ 5 บาร์บี้นางฟ้าในโลกแห่งความฝัน ปี 2005 ในเรื่องนี้เล่าถึงเอลิน่าเป็นนางฟ้าไร้ปีก วันหนึ่งทุ่งแห่งเวทมนต์ที่เธออาศัยอยู่เริ่มผิดปกติบ้านดอกไม้ของเธอก็เหี่ยวเฉาลง นางฟ้าคนอื่นๆก็เริ่มบินไม่ได้แต่เอลิน่าไม่ถูกพิษ เธอเลยตัดสินใจออกตามหาอาซูร่านางฟ้าผู้พิทักษ์ที่อยู่ใกล้ที่สุด อาซูร่าบอกว่าเอลิน่าเป็นผู้เดียวที่จะช่วยได้ ตอนนี้ราชินีนางฟ้าและนางฟ้าผู้พิทักษ์เริ่มหายไปทีละคนด้วยการลักพาตัวของลาวาน่านางฟ้าชั่วร้ายที่หวังขึ้นเป็นราชินีแทน เธอจึงต้องออกผจญภัยเพื่อช่วยเหล่านางฟ้าและดินแดนแห่งเวทมนต์ของเธอ สามารถรับชมต่อได้ในบาร์บี้นางฟ้าในโลกแห่งความฝัน อันดับที่ 6 บาร์บี้กับเวทมนต์แห่งพีกาซัส ปี 2005 ในเรื่องนี้เล่าถึงแอนนิก้าในงานวันเกิดของแอนนิก้า แวนล็อกพ่อมดผู้ชั่วร้ายต้องการตัวเธอไปเป็นเจ้าสาวแต่เธอปฏิเสธ ทำให้เขาสาปพ่อแม่เธอจนกลายเป็นหิน แอนนิก้าได้รับการช่วยเหลือจากเพกาซัส ซึ่งจริงๆ แล้วคือบริเอตตาพี่สาวแท้ๆของเธอที่โดนแวนล็อกสาปเช่นกัน บริเอตาพาแอนนิก้าไปยังอาณาจักรแห่งเมฆหมอกเวล่าราชินีแห่งเมฆบอกว่าทางเดียวที่จะแก้ไขได้คือต้องหาของสามสิ่งมาหลอมเป็นคทาแห่งแสงสว่าง การผจญภัยของเธอก็เริ่มต้นขึ้น สามารถรับชมได้ในบาร์บี้กับเวทมนต์แห่งพีกาซัส อันดับที่ 7 นางฟ้าบาร์บี้ในดินแดนใต้สมุทร ปี 2006 ในเรื่องนี้เล่าถึงเอลิน่าซึ่งหลังจากที่เธอได้ปีกมาก็ต้องออกผจญภัยอีกแล้ว คราวนี้เธอต้องไปช่วยเจ้าชายนาลูเจ้าชายเงือกที่ถูกลาวาน่าจับตัวไป เอลิน่าต้องร่วมมือกับโนริเงือกหัวร้านที่ไม่เชื่อใจใครง่ายๆ แล้วยังต้องเสียสละสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือปีกของเธอ สามารถรับชมได้ในนางฟ้าบาร์บี้ในดินแดนใต้สมุทร อันดับที่ 8 บาร์บี้บันทึกสาววัยใส ปี 2006 ในเรื่องนี้เล่าถึงเด็กสาว high school ธรรมดาที่มีเพื่อนสนิทสองคนอย่างเทียและคอตนี บาร์บี้ไม่ถูกกับราเคล เธอเอาชนะบาร์บี้และได้ตำแหน่งผู้ประกาศข่าวประจำโรงเรียนที่บาร์บี้อยากได้ไป รวมถึงท็อดหนุ่มฮอตประจำโรงเรียนที่เพิ่งเลิกกับราแคว บาร์บี้เลยมาดามใจราแควก็มาโฉบกลับไปเหมือนกัน จนวันหนึ่งบาร์บี้พบกับไดอารี่ปริศนา เธอจึงเขียนสิ่งที่เธอปรารถนาลงไปและพบว่ามันค่อยๆเป็นจริง เธอจึงคิดว่าสิ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิต high school ของเธอได้ สามารถรับชมต่อได้ในบาร์บี้บันทึกสาววัยใส อันดับที่ 9 บาร์บี้ใน 12 เจ้าหญิงเริงระบำ ปี 2006 ในเรื่องนี้เล่าถึงบาร์บี้นาง 12 พี่น้องทั้ง 12 คนที่มีคาแรคเตอร์ต่างกันไป แต่ก็มีใจรักในการเต้นรำเหมือนกัน วันหนึ่งพระราชาเลยเรียกตัวโรวีน่ามาสอนเรื่องมารยาทให้เหล่าเจ้าหญิง จากนั้นบรรยากาศในวังก็มืดมนลงพระราชาเริ่มป่วยหนัก จนในวันเกิดของแฝดสามสุดท้องทั้งหมด ได้เจอทางเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์จากหนังสือนิทานของแม่ ในนั้นทุกอย่างเป็นได้อย่างใจนึกเหล่าเจ้าหญิงลงไปเต้นรำกันอย่างเพลิดเพลิน ขณะเดียวกันโรวีน่าก็วางแผนที่จะครอบครองอาณาจักรเหล่าเจ้าหญิงต้องหาทางยับยั้งเรื่องนี้และช่วยชีวิตพระราชาให้ได้ สามารถรับชมได้ในบาร์บี้ใน 12 เจ้าหญิงเริงระบำ อันดับที่ 10 นางฟ้าบาร์บี้กับเวทมนต์แห่งสายรุ้ง ปี 2007 ในเรื่องนี้เล่าถึงเอลิน่าที่มาเป็นเทพฝึกหัดต้องไปเรียนโรงเรียนเทพธิดาเพื่อเรียนรู้วิธีการสร้างเที่ยวบินแห่งวสันต์ปลดปล่อยสายรุ้งแห่งเวทมนต์ สายรุ้งแรกในฤดูใบไม้ผลิถ้าทำไม่สำเร็จแฟรี่โทเปียก็จะตกอยู่ในฤดูหนาวถึง 10 ปี ตัวร้ายอย่างลาเวอร์นาก็พยายามจะขัดขวางพิธีนี้ทุกวิถีทางให้ได้เพื่อจะกลับมามีพลัง สามารถรับชมต่อได้ในนางฟ้าบาร์บี้กับเวทมนต์แห่งสายรุ้ง อันดับที่ 11 บาร์บี้ในเจ้าหญิงแห่งเกาะหรรษา ปี 2007 ในเรื่องนี้เล่าถึงหญิงสาวตัวน้อยถูกทะเลพัดมาติดเกาะตั้งแต่ยังเด็กโดยมีทิก้าช้างตัวน้อย อาซูนกยูงซาจีแพนด้าแดงเลี้ยงดูมาและตั้งชื่อเธอว่าโรจนเธอโตเป็นสาว โรก็ยังจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนมีเพียงเพลงกล่อมนอนที่เธอจำได้ วันหนึ่งเจ้าชายแอนโตนิโอล่องเรือมายังเกาะนี้ โรช่วยแอนโตนิโอจากฝูงจระเข้เขาจึงอาสาพาเธอไปยังเมืองเพื่อกลับสู่ความศิวิไลซ์อีกครั้ง เขาตกหลุมรักเธอแต่พระราชาได้จัดแจงให้เจ้าชายแต่งงานกันเจ้าหญิงลูเซียนาลูกสาวของราชินีอาริอานาที่มีแผนร้ายคิดจะฮุบอาณาจักรนี้ และโยนความผิดให้โร สุดท้ายโรก็ได้พบความจริงว่าเธอคือเจ้าหญิงโรแซล่าที่หายไป สามารถรับชมได้ในบาร์บี้ในเจ้าหญิงแห่งเกาะหรรษา อันดับที่ 12 บาร์บี้แมรี่โพซากับเหล่านางฟ้าผีเสื้อแสนสวย ปี 2008 ในเรื่องนี้เล่าถึงแมรี่โพซาเป็นนางฟ้าผีเสื้อที่ชอบอ่านหนังสือ เก็บตัวไม่ค่อยเข้าสังคม แมรี่โพซาฝันถึงโลกนอกฟัตเตอร์ฟิลด์แต่ไม่มีใครออกไปได้ เพราะมันถูกล้อมรอบด้วยสกีไซสัตว์ประหลาดที่จ้องจะกินนางฟ้าผีเสื้อมีเพียงแสงจากดอกไม้เรืองแสงที่ไม่มีวันดับของราชินีมาลาเบลล่าที่ช่วยคุ้มครองได้ แต่อยู่มาวันหนึ่งราชินีมาลาเบลล่าถูกวางยาและแสงไฟก็ค่อยๆริบหรี่ลง แมรี่โพซาจึงออกผจญภัยตามหายาทอนพิษเพื่อช่วยเหลือดินแดนของเธอ สามารถรับชมได้ในบาร์บี้แมรี่โพซากับเหล่านางฟ้าผีเสื้อแสนสวย อันดับที่ 13 บาร์บี้กับปราสาทแห่งเพชรพลอย ปี 2008 ในเรื่องนี้เล่าถึงบทพิสูจน์มิตรภาพของสองสาวเพื่อนซีลีอาน่าและอเล็กซา ทั้งคู่ชอบที่จะร้องเพลงเล่นดนตรีด้วยกัน วันหนึ่งลีอาน่าได้ไปเจอหินรูปหัวใจสองก้อนเลยนำมาทำเป็นสร้อยคอคู่กัน โดยไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคือหินพิทักษ์ วันต่อมาพวกเธอได้รับเจอกระจกวิเศษที่มีเทพฝึกหัดถูกขังไว้ข้างใน ทั้งคู่จึงออกผจญภัยเพื่อปลดคำสาปช่วยเหลือเทพแห่งดนตรี และได้เจอกับปราสาทแห่งเพชรพลอย สามารถรับชมได้ในบาร์บี้กับปราสาทแห่งเพชรพลอย อันดับที่ 14 บาร์บี้กับวันคริสต์มาสสุดหรรษา ปี 2008 ในเรื่องนี้เล่าถึงอีเดนสตาร์ลิง นักร้องจอมเย่อหยิ่งชื่อดังของโรงละครลอนดอน อีเดนวางแผนอันเห็นแก่ตัวเพื่อบังคับนักแสดงทุกคนต้องทำงานในวันหยุดคริสต์มาส ซึ่งแม้แต่เพื่อนรักที่โตมาด้วยกันอย่างแคทเธอรีนที่เป็นดีไซเนอร์ให้กับอีเดนก็ยังไม่สามารถขอร้องให้อีเดนเลิกนิสัยเอาแต่ใจตัวเองได้เลย และนี่จึงเป็นหน้าที่ของเหล่าผีคริสต์มาส3ตน เอเดนเดินทางสัมผัสแก่นแท้ของเทศกาลแห่งความสุขและเรียนรู้ที่จะให้ผู้อื่นด้วยหัวใจอย่างแท้จริง สามารถรับชมต่อได้ในบาร์บี้กับวันคริสต์มาสสุดหรรษา อันดับที่ 15 บาร์บี้ขอเสนอทัมเบลีนา ปี 2009 ในเรื่องนี้เล่าถึงนางฟ้าร่างจิ๋ว ทัมเบลีนาอาศัยอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติในดินแดนมหัศจรรย์ทวีละละบี ซึ่งล้อมรอบไปด้วยเหล่าดอกไม้นานาพันธุ์ ที่จับพลัดจับผลูได้มาอยู่ในบ้านหลังงามของมาเคนา เด็กหญิงผู้เอาแต่ใจ ซึ่งทำให้ทัมเบลีนารู้ว่าจะมีการก่อสร้างขึ้นในพื้นที่ของทวีละละบี ทัมเบลีนาจึงต้องหาทางช่วยบ้านเกิดของเธอให้พ้นภัย สามารถรับชมได้ในบาร์บี้ขอเสนอทัมเบลีนา อันดับที่ 16 บาร์บี้กับ3ทหารเสือ ปี 2009 ในเรื่องนี้เล่าถึงคอรินสาวน้อยบ้านน่ามีความฝันที่จะเป็นทหารเสือให้ได้เหมือนกับพ่อจึงมุ่งหน้าสู่ปารีส แต่อะไรก็ไม่เป็นอย่างหวัง จดหมายรับรองคอรินถูกทำลายและใครๆ ก็คิดว่าผู้หญิงอย่างเธอไม่สามารถเป็นทหารเสือได้ เธอเลยจับพลัดจับผลูเป็นสาวใช้ที่นั่นเองคอรินได้พบกับสามสาวที่มีความฝันเดียวกัน ทั้งหมดได้รับการฝึกฝนอย่างลับๆจากเฮเลน หญิงชราที่มีความฝันจะเป็นทหารเสือเหมือนกัน ด้านเจ้าชายนั้นถูกลอบทำร้ายพวกเธอจึงต้องใช้ทักษะที่มีปกป้องและสืบหาความจริงเบื้องหลังให้ได้ สามารถรับชมได้ในบาร์บี้กับ3ทหารเสือ อันดับที่ 17 บาร์บี้เงือกน้อยผู้น่ารัก ปี 2010 ในเรื่องนี้เล่าถึงเมลีอาสาวน้อยนักโต้คลื่นจากมาริบูอยู่มาวันหนึ่งผมของเธอกลับเปลี่ยนสีระหว่างที่โต้คลื่นและเธอหายใจใต้น้ำ คุยกับปลาโลมาได้ เธอจึงได้รู้ความจริงจากปู่ว่าจริงๆแล้วเธอเป็นนางเงือกและต้องเดินทางผจญภัยใต้ทะเลกับซูมา โลมาน้อยเพื่อไปช่วยคาลิซาราชินีแห่งโอเชียนาผู้เป็นแม่แท้ๆของเธอจากเงื้อมือของอีลิทพี่สาวผู้ชั่วร้าย มีเพียงเมลิอาเท่านั้นที่จะหยุดยั้งได้ สามารถรับชมได้ในบาร์บี้เงือกน้อยผู้น่ารัก อันดับที่ 18 บาร์บี้เทพธิดาแฟชั่น ปี 2010 ในเรื่องนี้เล่าถึงบาร์บี้ในบทบาทดาราสาวแต่เกิดขัดคอกับผู้กำกับจนโดนไล่ออก เคนก็มาบอกเลิกเธออีก เธอจึงตัดสินใจเดินทางไปปารีสหาคุณป้ามิลิเซนแฟชั่นดีไซเนอร์เพื่อหลีกหนีจากเรื่องราววุ่นวาย แต่แล้วก็พบว่าคุณป้ากำลังจะปิดร้านเพราะจากการิยนคู่แข่งขโมยแบบเธออีกทั้งยังได้รับความวิจารณ์แย่ๆ บาร์บี้จึงอยากทำให้ห้องเสื้อกลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยเวทมนต์จากแก๊งนางฟ้า สามารถรับชมได้ในบาร์บี้เทพธิดาแฟชั่น อันดับที่ 19 บาร์บี้ความลับแห่งนางฟ้า ปี 2011 ในเรื่องนี้เล่าถึงการกลับมาอีกครั้งของบาร์บี้ในฐานะซุปตาร์ชื่อดัง คราวนี้เธอต้องร่วมมือกับราเคลคู่ปรับตลอดกาลเพื่อออกตามหาเคนที่หายไปจากการลักพาตัวของเจ้าหญิงกาเซียลาลา และความลับก็ได้เปิดเผยขึ้นว่าแครีและเทเลอร์สไตลิสต์ส่วนตัวของบาร์บี้เป็นนางฟ้า พวกเธอต้องช่วยกันผจญภัยเพื่อช่วยเหลือเคน บาร์บี้กับราเคลต้องใช้พลังมิตรภาพรวมพลังกัน สามารถรับชมได้ในบาร์บี้ความลับแห่งนางฟ้า อันดับที่ 20 บาร์บี้กับโรงเรียนแห่งเจ้าหญิง ปี 2011 ในเรื่องนี้เล่าถึงแบนหญิงสาวสามัญชนธรรมดาในเมืองกาแดนเนีย เธอได้ทุนการศึกษาไปอยู่ในโรงเรียนบริหารเสน่ห์เจ้าหญิง และมีสิทธิ์ได้เป็นสุภาพสตรีชั้นสูง เป็นหนทางที่จะเปลี่ยนชีวิตครอบครัวให้ดีขึ้น เมื่อเข้าเรียนแบนรู้สึกแปลกแยกจากคนอื่นๆที่มีเชื้อสายราชวงศ์ คิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับที่นี่ แล้วยังถูกกลั่นแกล้งจากดีแลนซี่และมาดามเดวินแม่ของเธอ แต่แบนก็ได้รับการช่วยเหลือจากครูใหญ่พริเวศ ขณะเดียวกันแบนก็ได้รับรู้ถึงชาติกำเนิดที่แท้จริงของตัวเอง สามารถรับชมได้ในบาร์บี้กับโรงเรียนแห่งเจ้าหญิง ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ 20 อันดับการ์ตูนบาร์บี้ในตำนาน เพื่อนๆทันเรื่องไหนกันบ้าง หรือชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษอย่าลืมคอมเมนต์บอกเจด้วยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ EP หน้าเจจะมาจัดอันดับเรื่องอะไร โปรดรอติดตามรอรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เจต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ สวัสดีจ้า